ข้ามหอยแม่หน่อยเร็วหวยออกตัวไหนเร็วเรข้ามมาเร็วเห้องที่หนึ่งทันวานี่เจ็ดถึงเนี้ยเร็วเรวหอยตัวไหนเร็วเร็วนี่นแห้งแห้เอาต้องวางอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะนี่อ่ะนี้เอาวางอย่างนี้เนาะอ่ะไปข้ามมาข้ามมาเร็วเนี่ข้ามมาข้ามมาเร็วข้ามตรงนี้จอมข้ามแล้วจอม นี่นหนึ่งตัวแล้วหนึ่งสองสองเอาสองแล้ว,วลอืมสามพอแล้วพอนแน่นอนเลยวะแน่นอนมากพอแล้วจบ่ีตัเทอ เมื่อที่แล้วนี่เขาให้เลขอะไรนะเขาให้เลขอันนี้ค่ะพี่พอดีมันพอดีหลังสันทะเบียนรถตัวเองเออก็เลยไปซื้อตัวเนี้ยเยอะสองแปดเนยเยอะออแต่จะต,ตรงกันใช่ไหมแต่ว่า 8, 2, แปดสองอ่ะจับแค่สองร้อยมาตรงกับตัวนี้มันมัน,มนล้องแปดเลยนะออติดติดนกเลยติดคนนี <avec> ่แหละค่ะเฮงๆอย<ม>ู่บนมือเลยแหละค่ะจำได้เ่ะอ่าเฮงๆช่วยจับหน่อยทุก รางวัลหน่อยเว้ยเว้ยเร็ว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 เร็ร็วเรเร็วเรเร็วเร็วเร็วเเร็วเร็วเเร็วเร็วเวเร็เร็เร็วเร็วเรร็วเร็วเวเร็วเเร็วเรเร็ว มันเปนเร็วเห็นกระดาษมันเป็นงูอ่ะเห็นกระดาษก็กที่เลยเาะเพราะว่าหรดคยเขาจะไม่เลื่อนลอกนะคะอย่าเล่นนะย่าะโดนเคยรีเร็วเรยังไม่โตยังเล็กเล็กเเล็กยังไม่เต็ อนเอาไปไให้มันเจ้าแฮงๆเนี่ยให้ให้เลขอะไรโอย <c oughs> มันดื้อดูดิวดงวดให้เลขอะไรนะที่ที่ติดได้งวดที่แล้วให้แปดกับสองแต่ว่าหนูว่ามันไม่ออกหรอกแปดสองมันต้องออกสองแปดหนูก็เลยการไว้สองร้อยสองร้อยกับแฟนเพราะว่าหนูฝันเห็นรถรถมอไซค์เขาอ่ะ เดี๋ยวโตยังยังไม่ได้เพราะว่ายังเด็กอยู่อ่าอันนี้เลี้ยงมาได้นานหรือยังเพิ่งไปซื้อมาวันที่วันที่ยี่สิบแต่นี้ตัวผู้ตัวเมียรู้ไหมไม่รู้แต่่แตให้ให้โชคลาภมีกี่รอบเนี่ยพิ่งซื้อมา20่สิบจก็ได้เลยกขาปลูกไว้กับแต่เรียกชื่อตัวเองได้ก็ อแตยังพูดไม่ได้หรนแล้วบินมาเกาะน,นี่จะให้เลขอละไรงงงงไม่บินเกนะาะได้ง่ายเง่าเบางทีนะเราจับเหมือนเด็ก่ัวใจเราไปจับเขาอแล้วพี่พี่ขอคิปที่เขาเขา ติดเลขหน่อยได้ไหมแล้วประกอบข่าวเออเดีอย่าเอาหนูไปลงนะอยู่กับเราเออเอาเอาคลิปไปประกอบจด้ได้ได้เฮ้ยไปนอนมันไม่ลงอ่ะไม่ลงแต่หนูอ่ะรู้บี้อ่าไปนอนเละรเฮ้ยไปนอนไปนอนค่ะเฮ้ยทำไมปล่อยให้ไม่ไปแบบนี้อ่ะ เฮงเฮงเฮงเค่ะเมื่อกี้เดินมาก็บินมาเกาะไหลเฮงเฮงค่ะเฮงเฮงให้แก้หนูมาเลือดมึงจะตายเฮงเฮงค่ะเอาเลขหน่อยจ้าจับเลขหน่อยดิคะอ่ะจับเลขให้หน่อยจ้าจับเลขหน่อยจ้าเฮงเฮงค่ะเฮงเฮง เองๆจะให้เลขไหนอ่ะโดดมาแล้วอ่ะๆเลขไหนแม่ขายของใหม่เฮงเฮงเฮงๆอ่เฮงๆอ้าวคือเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวขอแอดไลน์น้องขอคลิปที่เจ้าเฮงๆคลิปเลข็กๆเกี้ย